ไม่ได้เจอกันนาน อืมอืม
เนี่ย
เนี่ย เวลาไม่ได้เจอนานแล้วก็ปุ่มเปิ่มนี่ลืมไปหมด สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้า หน้าจอ อ๋อ นี่ไงเรามีขาตั้งกล้องแล้วทำไมไม่ใส่ล่ะเนาะ Merry Christmas ที่จะถึงค่ะทุกคน แต่ที่มันหาได้ได้คนที่เคยมีใจมีคนเล่นนี่ค่ะทุกคน
ไปที่เอาไปเออพันพัสดุครับ
บับเบิ้ลเหรอเขาเรียก
ไม่ใช่บับเบิ้ลครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ที่ห่อของนะครับ
หรอ
ห่อสิ่งห่อพัสดุอะไรเงี้ยครับ
น่าจะลองเปลี่ยนยังไงไม่ลองค่ะตั้งกล้องเชี่ยวอ่ะสวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดใจให้หน่อยนะคะ นานๆเราจะมาทักทายกันดีรู้อ๋อเพิ่งรู้ได้นี่มันมันขึ้นได้นี่ไงเห็นไหมแต่เราอันนี้ก่อน สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวลองมาตรงนี้ เราเข้ามาที่ขาตั้งกล้องตัวใหม่ อันนี้มันแต่มันก็ได้ สวัสดีทุกคนนะวูฟมันได้แค่นี้เองเหรอ ฮัลโหลแดนซ่าฮัลโหล
สวัสดีครับ
Well welcome
Welcome
I'm from in Thailand. Where are you from? เออ แล้วตอนแม่เซลฟี่มันประมาณนี้เหรอไหมปึ๊บปึ๊บนี่เหรอ
อย่าพูดนะพี่
เอาทำไมมันขึ้นได้แค่เนี้ย Hi สวัสดีนะคะ